คุณคงเคยได้ยินว่ากล้อง Full Frame เนี่ยให้ Hot Pixel แล้วก็ Noise ที่ดีกว่าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Fujifilm GFX Medium Format ล่ะ เราจะสามารถถ่ายภาพในที่แสงน้อยที่ ไอ เอส โอ สูง และเปิดรับแสงนานๆ ได้ดีขึ้นขนาดไหนครับ เวลาที่ถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยนะครับ ต้องใช้ชัตเตอร์สูงๆเนี่ย มันจะเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้ความไวแสงสูงมากๆ ซึ่งจะทำให้เกิด noise จากความไวแสงสูง ทำให้ภาพแตก สีเพี้ยน ไม่คมชัด และเมื่อเราถ่ายภาพโดยเปิดรับแสงนานๆ ก็จะเกิด noise ด้วยเช่นกันนะครับ จะเห็นได้ชัดเมื่อภาพมีส่วนมืดเยอะๆ แต่มันจะไม่ค่อยเห็นในส่วนสว่างนะครับ และถ้าเราเปิดรับแสงนานมากจนเซ็นเซอร์ร้อนเนี่ย จะเกิด Hot Pixel เป็นส่วนสว่างขึ้นมาอีก เวลาถ่ายดาวนานๆนะครับ มาเห็นจุดสีนี้เกิดขึ้นในส่วนมืดมากมาย แล้ว Fujifilm GFX Medium Format กับกล้อง Full Frame เนี่ย จะมีสัญญาณรบกวนทั้ง Noise และ Hot Pixel แตกต่างกันขนาดไหน ผมลองถ่ายภาพที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่นะครับ ที่ ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย ลองเปรียบเทียบระหว่าง Fujifilm GFX Medium Format กับ Full Frame A นะครับ จะเห็นว่า Noise ของ GFX เนี่ยน้อยกว่าเล็กน้อย แต่ว่าการไล่โทนกับความคมชัดเนี่ย รวมทั้งรายละเอียดจะดีกว่า Full Frame A อย่างเห็นได้ชัดเลย เมื่อเทียบกับกล้อง Full Frame B นะครับ จะเห็นว่า Fujifilm GFX Medium Format เนี่ยมี Noise ต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัด มีรายละเอียดแล้วก็ความคมชัดที่ดีกว่าอยู่มากพอสมควร ลองดูความแตกต่างของ Noise ในแต่ระดับความสว่างนะครับ และลองสังเกตความคมชัดของภาพด้วย จะเห็นว่า Fujifilm GFX Medium Format เนี่ยมี Noise ที่ต่ำกว่า Full Frame A เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดีกว่า Full Frame B ได้ชัดเจนพอสมควร ลองถ่ายภาพที่แสงน้อยมากๆ โดยเปิดรับแสงนานถึง สองร้อยสี่สิบ วินาทีนะครับ ซึ่งมันจะเกิด Hot Pixel ขึ้นในส่วนมืด ลองเปรียบเทียบภาพจาก Fujifilm GFX Medium Format กับ Full Frame A ก่อนนะครับ จะเห็นว่า Full Frame A เนี่ยมี Hot Pixel อยู่ในส่วนมืดค่อนข้างเยอะทีเดียว ในขณะที่ Fujifilm GFX Medium Format เนี่ยไม่มี Hot Pixel มากวนเลย เมื่อเทียบกับ Full Frame B นะครับ ก็จะไม่เห็น Hot Pixel ด้วยเช่นกัน ลองทดสอบอีกหนึ่งภาพนะครับ เปิดรับแสงนาน สองร้อยสี่สิบ วินาทีเช่นเดิม ลองเปรียบเทียบระหว่าง Fujifilm GFX Medium Format กับ Full Frame A นะครับ จะเห็นว่า Full Frame A เนี่ยมี Hot Pixel ให้เห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับ ส่วน Full Frame B เนี่ยสามารถเห็น Hot Pixel ได้ในภาพนี้แล้ว แต่กับ Fujifilm GFX Medium Format เนี่ยยังไม่ปรากฏ Hot Pixel เช่นเดิมนะครับ ลองถ่ายภาพ Dark Frame แล้วดึงความสว่างขึ้น ซึ่งเป็นวิธีทดสอบ Hot Pixel ที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ผมถ่ายภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ วินาที ดึงความสว่างบวก ห้า stop Black บวก หนึ่งร้อย Shadow บวก หนึ่งร้อย เหมือนกันหมดทุกภาพนะครับ ภาพจาก Fujifilm GFX Medium Format ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเนี่ยแทบไม่ปรากฏ Hot Pixel เลยนะครับ สองร้อยสี่สิบ วิก็ยังแทบไม่เห็น Hot Pixel เลย สีแทบไม่ผิดเพี้ยน แล้วไม่ปรากฏ Noise Banding ด้วย ภาพจาก Full Frame A เนี่ยปรากฏทั้ง Hot Pixel แล้วก็ Noise Banding จำนวนมากนะครับ ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ วินาที เช่นเดียวกับกล้อง Full Frame B นะครับ ที่ปรากฏทั้ง Hot Pixel แล้วก็ Noise Banding สูงมากที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ วินาที แต่ Full Frame B เนี่ยกลับไม่ค่อยเห็นนะครับ ในการถ่ายภาพจริง Fujifilm GFX Medium Format เนี่ยมี Noise ที่ต่ำกว่า Full Frame ระดับท็อปอยู่เล็กน้อย แต่ให้ภาพที่คมชัดกว่ารายละเอียดดีกว่าอย่างสังเกตเห็นได้เลยนะครับ รวมทั้งยังให้สีที่เที่ยงตรงกว่า ส่วนการเปิดรับแสงนานมากๆเนี่ย Fujifilm GFX Medium Format ให้ภาพที่ดีกว่าอย่างมากนะครับ ทั้ง Hot Pixel Noise Banding ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนชอบถ่ายภาพกลางคืน ภาพดาวอะไรเงี้ยที่ต้องการเปิดรับแสงนานๆ และใช้ความไวแสงสูง เมื่อใช้ Fujifilm GFX เนี่ยเราสามารถเปิดรับแสงได้นานกว่า โดยมีปัญหาเรื่อง Hot Pixel แล้วก็ Noise Banding น้อยกว่ามากนะครับ การ process ภาพเพื่อลด noise แล้วก็ลด Hot Pixel ก็จะน้อยกว่าตามไปด้วย สาเหตุที่ทำให้ Fujifilm GFX Medium Format มี noise น้อยกว่านะครับ มาจากโฟโตไดโอดขนาดใหญ่ ทำให้รับแสงได้มากกว่า ส่งผลให้ noise ต่ำกว่าไปด้วย รวมทั้งขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ และตัวกล้องที่ใหญ่กว่านะครับทำให้การระบายความร้อนออกไปจากเซ็นเซอร์เนี่ยไปยังตัวกล้องแล้วระบายออกไปภายนอกเนี่ยทำได้ดีกว่าด้วยเช่นกัน และนี่คือสิ่งที่เราจะได้จาก Fujifilm GFX Medium Format ที่เหนือระดับขึ้นไปกว่ากล้อง Full Frame ครับ